สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสถิติหลังแข่งนะครับเมื่อวันที่ สิบ นะครับ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ระหว่างทีม JT Marvelous นะครับ ของน้องแนนนะครับ แล้วก็ NEC Rocket นะครับ คู่นี้เรียกว่าสุดมันเลยทีเดียวนะครับ ก็แข่งขันกัน สี่ เซตด้วยกันนะครับ โดยเซตแรกนะครับ ทีมของน้องแนนชนะไป ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ นะครับ ในขณะที่เซตที่ สอง สาม สี่ นี่ไปรวดเลยครับ แพ้ไป ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ แหมสกอร์ก็มาอย่างสวยงามเลยครับ ก็รวมแล้วนะครับ แมตช์นี้ NEC Rocket ทำแต้มไป เก้าสิบเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ในขณะที่ JT Marvelous ก็ทำไปแค่ แปดสิบเจ็ด แต้มก็ต่างกันอยู่ตั้ง ยี่สิบ แต้มเลยทีเดียวนะครับ ก็ใช้เวลาแข่งขันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ แล้วผลออกมาก็สุดมันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูสถิติกันว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเกมนะครับ อันแรกนะครับเขาบอกว่าอ่า attack นะครับนี่ที่สำคัญนะครับสำคัญเลยนะครับ attack นะครับ attack ปรากฏว่านะครับ NEC Rocket เนี่ยตีไป หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้งนะครับ เป็นสกอร์โอ้โหนี่ครับ เจ็ดสิบ คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ JT Marvelous นะครับ ตีไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง เป็นสกอร์แค่ หกสิบ คะแนนเองน้อยกว่านะครับ มีเรื่องของ Attack หรือตัวตีนั่นเองนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วตัวอื่นล่ะครับเป็นยังไงบ้างเรามาดูครับนี่อ่าตีจากด้านหลังนะครับ เส้น สาม เมตร ปรากฏว่า JT ตีไปนี่ครับอ่าตีไป ยี่สิบ นะครับ ได้มาแค่ เจ็ด นะครับ ได้มา เจ็ด นะครับ ในขณะที่อ่า NEC ตีไปน้อยกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็ได้มาน้อยกว่าด้วยนะครับ ได้มาแค่นะได้มาแค่ สี่ เองครับ นี่นะครับ สี่ เองนะครับ บล็อกนะครับ เรียกว่าสูสีกันมากนะครับ บล็อกเนี่ยนะครับ ก็ทาง JT Marvelous ได้นี่ หก แต้มนะครับ แล้วก็อ่า NEC ได้ เจ็ด แต้มเรียกว่าแหมเส้นยาแดงผ่าแปดเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่เสิร์ฟนะครับ โอ้โหก็สูสีนะครับ เสิร์ฟเนี่ยอ่า JT Marvelous ได้ไป แปดสิบแปด นะครับ ในขณะที่นะอ่า NEC Rocket นี่เสิร์ฟไป เก้าสิบหก ครั้งนะครับนะครับ ก็เรียกว่าอ่าต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ก็แล้วก็นะครับ การรับเสิร์ฟนี่ยังไม่มีสกอร์ที่พอจะนับได้นะครับ แต่ว่า success rate นะครับ การรับเสิร์ฟนะครับ จะเห็นว่า JT Marvelous นี่รับเสิร์ฟได้นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ NEC Rocket นี่รับได้ไม่ดีนะครับ ได้ครึ่งเดียวเองนะครับเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือทีมนะ team fault นะครับ หรือ opposite component อ่า opposite opponent นะ opponent mistake นี่หรือ opponent error นี่นะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างทำอ่า error พอๆกันนะครับ สรุปแล้วนะครับก็เรื่องของตัวตีนะครับ เรื่องของตัวตีเนี่ยอ่า JT มาแล้วมาเวลัสเนี่ยอ่อนลงนะครับ ในขณะที่ตัวอื่นๆนะครับ อื่นๆนี่พอๆกัน แสดงว่าการทำสกอร์ของ JT Marvelous เนี่ยมีข้อด้อยกว่า NEC Rocket นะครับ จากสถิติแบบทีมนะครับ จากนั้นเราไปดูสถิติรายบุคคลกันครับ คนแรกนะครับนี่สำคัญนะครับฮายาชินะครับ ก็ทำไปที่ สี่สิบเอ่อตีไป สี่สิบสี่ ครั้งนะครับ เป็นสกอร์ สิบห้า คะแนนเองนะครับ แล้วก็สำเร็จเลยนะครับ ผู้ต่อสู้ตอบโต้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ สี่ คะแนน ความสำเร็จก็แค่เอ่อ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวที่สองที่ตีเยอะนะครับ ก็เป็นธนากะนะครับ ธนากะนี่ตีไป สี่สิบ ครั้งนะครับ เป็นคะแนนเอ่อสิบ คะแนนนะครับ แล้วเป็นคะแนนที่นะอ่าคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งในสี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยคือคอสตาโรนะครับ คอสตาโรเนี่ยนะก็ตีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็ได้คะแนนไป ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ แล้วก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ คะแนนเด็ดขาดเลยก็ ห้า คะแนนนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วของทั้งทีมก็ได้แค่ สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่คืออ่านการโจมตีของ JT มาเลสนะครับ ส่วนนกแอนทัดดาวของเรานะครับ ก็อ่าตีไปนะครับ สิบ ครั้งนะครับ ได้ ห้า คะแนนนะครับ ก็ความสำเร็จก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงกว่าค่าเฉลี่ยของทีมอยู่เล็กน้อยนะครับ ค่าค่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนอื่นอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าค่าส่วน สาม เมตรหลังมั่งครับ สาม เมตรหลังนี่นะครับ ก็ธนากะตีไป ห้า ครั้งนะครับ ก็เป็นสกอร์แค่ครั้งเดียวนะครับ โอ้โห เรียกว่ามาต่ำมากนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่คอสตาโรนะครับ คอสตาโรนี่นะครับ ตีไป สิบห้า ครั้งนะครับ เป็นสกอร์ หก ครั้งนะครับ สำเร็จก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือตีจากแดนหลังนะครับ มาดูบล็อกกันบ้างครับ บล็อกนะครับ เอ่อ บล็อกนี่นะครับ ก็ได้น้องแนนนะครับ บล็อกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อ่าโมโมอินะครับ บล็อกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เอ่อ นานาซากากิราบ้านี่บล็อกไปหนึ่งครั้งนะครับ คนละหนึ่งครั้ง ส่วนบล็อกได้อ่าได้สองครั้งก็มีฮายาชินะครับ ได้บล็อกสองครั้งนะครับ เป็นเป็นแต้มนะครับ เป็นแต้มนะครับ ส่วนเสิร์ฟครับมาดูว่าใครเสิร์ฟเยอะที่สุดนะครับ ก็ทัดดาวเสิร์ฟไปสิบสี่นะครับ เสิร์ฟไปสิบสี่เป็นสกอร์ทันทีนะครับ เป็นเอซเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะครับ เป็นครั้งเดียว นอกนั้นก็เรียกว่าเสิร์ฟเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นสกอร์นะครับ ส่วนรองลงมาก็เป็นอ่าธนากะนะครับ เสิร์ฟไปสิบเอ็ดครั้ง โอ้โทษทีครับ นี่นะครับอ่าฮายาชิก็เสิร์ฟไป สิบสี่ ครั้งเท่ากันกับทัดดาวนะครับ ก็ไม่ได้สกอร์ทันทีเลยนะครับ มันศูนย์อยู่นะครับ ก็เรียกว่า ประสิทธิภาพการเสิร์ฟนี่ก็แค่ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยมากนะครับ วันนี้เสิร์ฟไม่ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการรับลูกเสิร์ฟนะครับก็ได้ดีนะครับ คนที่รับลูกเสิร์ฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รับครั้งเดียวนะก็คืออ่าสกากิราบ้านะครับ รับครั้งเดียวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน อ่าธนากะนะครับ รู้สึกว่าจะโดนโจมตีหนักเลยนะครับธนากะกับอ่า ฮายาชินะครับจะโดนโจมตีหนักฮายาชินี่รับไปที่ สี่สิบ ลูกนะครับ นะครับ ก็รับสำเร็จก็ ยี่สิบสาม นะครับ คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็สูงเลยทีเดียว ถือว่าสูงนะครับ ในขณะที่ธนากะนะครับ รับไป ยี่สิบสาม ลูกนะครับ ก็รับได้จริงก็ สิบสี่ ลูกนะครับ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือการรับลูกก็การรับของทีม JT มาเวลนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ มาดู ทีมคู่แข่งกันบ้างครับ ทีมคู่แข่งก็คือ NEC Red Rocket นะครับ โอ้มาดู Attack ก่อนครับ Attack นี่ตัวตีนะครับ ตัวตีที่เยอะที่สุดนี่ก็เป็นเบอร์นี่ครับ เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ ฟูฟูรุยะนะครับ สี่สิบห้า ครั้งนะครับ เป็นคะแนน สิบหก คะแนนนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี่ สี่ คะแนนนะครับ นะก็ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ค่อนข้างดีนะครับ ดีนะครับ ส่วนตัวที่รองลงมาก็เป็นนี่ครับ มิซากินะครับ ยาม อ่ายามายามาชินะครับ ยามาอุชินะครับ ตัวนี้นะครับ รับอ่าตีไป ยี่สิบเจ็ด ครั้งเป็นคะแนน สิบสาม คะแนน เรียกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนตัวรองลงมานะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ จิมามารุ ชิมามูระนะโทษทีครับ ชิมามูระนะครับ อ่าตีไป ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ เป็นสกอร์ สิบ คะแนน ก็ได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับ ส่วนนี่โคกะครับ โอ้โห นี่โคกะนะครับ สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สี่สิบสอง ครั้งนะครับ ได้สกอร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็ได้ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่า นะ โอ้โห มีแต่สถิติดีๆทั้งทีมนะครับ โดยรวมของทั้งทีมอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ JT มาว่านี่ สามสิบเจ็ด นี่ สี่สิบสาม มาต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เกม เกมบุกนะครับ อ่า ของ เอ็น อี ซี Rocket นี่จะดีกว่านะครับ ในขณะที่ เอ่อ อ่า เกมจากข้างหลังนะครับ ตีจากเส้น สาม เมตรนี่ก็ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่เกมนี่นะครับ เกมรับก็ได้แค่ครึ่งเดียวครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละครับ เราก็จะรู้แล้วว่าแพ้เพราะว่า ตัวตีไม่แม่นนั่นเองนะครับ ของ JT Marvelous เจอกับ NEC Red Rocket ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยครับ